อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองดูกระเป๋า สำหรับใส่คันธนู recurve นะครับ รุ่นนี้คือตัว Cartel Zip Case เป็นกระเป๋าที่ มันมีขนาดใหญ่พอที่เราจะสามารถใส่อุปกรณ์ recurve ได้ทั้งชุดเลยนะครับ เป็นกระเป๋าซิปที่สามารถเปิดปิดได้ง่าย แล้วก็มีหูหิ้วที่ทำให้เราสามารถ ถือเดินทางไปไหนได้นะครับ สามารถโหลดใส่ใต้เครื่องบินก็ได้ ถ้าสมมติใครที่ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ ก็ทำให้สะดวกมากนะครับ ในการที่เราจะพาคันธนูเราไปแข่งขันไปยิงเล่นหรือว่าไปไหนก็ตาม อ่า คราวนี้เดี๋ยวเราลองเข้ามาดูข้างในนะครับ ว่าในกระเป๋าเนี้ยมันมีช่องมีอะไรที่เราสามารถเก็บอุปกรณ์ได้อย่างไรบ้างนะครับ ตัวกระเป๋าตรงนี้เนี่ยจะเป็นซิปนะครับ เวลาเราเปิดเนี่ยเราสามารถจะรูดซิป ก็เปิดได้เลย สะดวกมากนะครับ ตัวข้างในเนี่ย ช่องใหญ่ตรงนี้เนี่ยมันจะมีฟองน้ำมาให้นะครับ ซึ่งเราสามารถจะ เจาะช่องแล้วก็จัดวางได้ตามความต้องการของเราขึ้นอยู่กับว่าเรามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ แล้วก็ตัวกระเป๋าเนี่ยจะมีช่องเล็กๆอื่นๆ ให้สำหรับเราใส่ของได้เยอะแยะมากมายนะครับ ใส่แท็บ arm guard อุปกรณ์ต่างๆ ใส่ศูนย์เล็ง หรืออะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ จะเป็นช่องสำหรับใส่ลูกธนูที่เรา สามารถจะเก็บได้พอสมควรเลยทีเดียว คราวนี้เราลองมาดูในกระเป๋าที่สมมุติถ้าเราใส่ของไปแล้วนะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้ ก็คือเราสามารถเจาะช่องนะครับ ในช่องฟองน้ำในช่องโฟมที่เราเห็นกันเมื่อกี้ เราเจาะวางคันวางลิ้มวาง strap นะครับ เราสามารถวาง quiver อุปกรณ์อื่นเนี่ยทับข้างบนก็ได้ แล้วก็ มีช่องเล็กๆ ให้เราใส่ของตรงนี้นะครับ อย่างที่ให้ดูเมื่อกี้ จะใส่ trap ใส่ arm guard แล้วแต่นะครับ มีช่องใหญ่ให้เราใส่ศูนย์เล็งได้ อ่าตรงนี้นะครับ มีศูนย์เล็งมีกล่องใส่มีอยู่ช่องลักษณะนี้ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ให้เราเก็บลูกธนู เก็บขาตั้งขาตั้งคันนะครับ แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆนะถือว่ากระเป๋ารุ่นนี้เนี่ยเป็นกระเป๋าที่ เราสามารถจะใส่ของได้ครบทุกอย่างจริงๆนะครับครบอย่างที่เราเห็นกันไปเมื่อกี้นะครับ คืออุปกรณ์ recurve เนี่ยถ้าเรามีอุปกรณ์ครบชุดนะครับ ครบทุกอย่างเนี่ยมันมีหลายชิ้นอยู่เหมือนกัน ซึ่งถ้าเราใช้กระเป๋าที่เล็กเกินไปเนี่ยนะครับ ก็จะใส่ได้ไม่พอ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้กระเป๋าในลักษณะนี้กระเป๋าใบมันอาจจะเหมือนใหญ่นิดนึงนะครับ แต่ว่ามันทำให้เราเนี่ยสามารถเก็บอุปกรณ์ได้ทุกอย่าง สะดวกในการที่เราจะไปไหนมาไหนนะครับ ไม่ต้องถือแยกไปทีละชิ้นเกะกะรุงรังนะครับ เราของทุกอย่างใส่กระเป๋าแบบนี้ เราด้วยความที่กระเป๋าตัวนี้เนี่ยมันทำจากพลาสติก เอ บี เอส นะครับทำให้มันมีความแข็งแรง เราค่อนข้างมั่นใจได้ว่าธนูของเราที่อยู่ข้างในเนี่ยมันจะไม่เสียหายเวลาเราเดินทางไปไหนนะครับ มันทนแรงกระแทกได้พอสมควร ก็ถือว่าเป็นกระเป๋าตัวหนึ่งแหละที่น่าใช้มากเลยนะครับสำหรับนักธนู recurve